ดูกันที่เรื่องสุขภาพกันบ้างครับ สปสช.จัดลำดับความสำคัญของการล้างไตผ่านช่องท้อง เป็นวิธีแรกให้ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายหรือ PD First Policy ที่ช่วยยืดอายุผู้ป่วย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีจนมีผู้ป่วยเข้ารักษาบำบัดทดแทนไตด้วยวิธีนี้กว่า 17,000 คน ติดตามจากรายงานครับ
ที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วสาขาพร้อมมิตร เป็นเสมือนศูนย์กลางหรือศูนย์ฝึกแรกรับ ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ที่ต้องการล้างไตผ่านช่องท้อง หัวใจสำคัญของวิธีนี้อยู่ที่ความสะอาดในขั้นสูงสุด เพราะเพียงฝุ่นละอองเล็กน้อย ก็อาจส่งผลกระทบกับการติดเชื้อที่จุดเชื่อมต่อของสายน้ำเกลือ ที่เปรียบเสมือนอวัยวะหนึ่งของร่างกายได้ กระบวนการทำความเข้าใจกับวิธีล้างไตผ่านช่องท้อง เหมือนผู้ป่วยเป็นแพทย์คนหนึ่ง จึงสำคัญมาก เริ่มจากให้ความรู้ฝึกปฏิบัติ
เหมือน empower ผู้ป่วยนะให้ผู้ป่วย active แล้วก็มีความรู้รวมทั้งผู้ดูแลนะตัวหน่วยบริการก็ต้องคอยดูแลติดตาม แล้วก็เข้ามา support ในเวลาที่ผู้ป่วยหรือผู้ดูแลเนี่ยมีปัญหาเพื่อให้เขาสามารถที่จะล้างไตทางช่องท้องได้อย่างมีคุณภาพค่ะ
ผู้ป่วยรายนี้ล้างไตผ่านช่องท้องมาชำนาญหลายปี ยังต้องได้รับการติดตามประเมินผล หลังล้างไตผ่านช่องท้องมาได้ 5 ปีนะคะ ผู้ป่วยรายนี้ปรับเปลี่ยนสถานที่ขึ้นมาบนอาคารชั้น 4 ค่ะ และเจ้าหน้าที่มาประเมินถึงความสะอาดพบว่าต้องได้รับการปรับปรุงค่ะ
ไปหาหมอ มันปวดครับ เราก็จะได้บอกรุ่นน้องได้ว่า ถ้าคุณละเลยกับความสะอาดมันจะเป็นยังไง มันปวดยังไง ผู้ที่กลุ่มเสี่ยงก่อนนะ กลุ่มเสี่ยงควรจะรับประทานอาหารอย่างไร คนที่เป็นแล้วควรจะทานอาหารประเภทไหนอย่างไร การบำบัดทดแทนไตมีอะไรบ้าง เราก็ต้องไปแนะนำเขาต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะไม่สามารถรู้เลย
การปรับวิกฤตเป็นโอกาสหลังเกิดติดเชื้อทำให้เขารู้ว่าผลเสียรุนแรงมาก และนำไปสอนผู้ป่วยรายอื่นให้ระวังตัวมากขึ้น พัฒนาการของการล้างไตผ่านช่องท้องของไทย ที่ก้าวหน้าถึงขั้นมีหลายประเทศมาศึกษาดูงานทำให้ประสิทธิภาพทัดเทียมกับฮ่องกงที่เป็นประเทศแรกที่นำวิธีนี้มาใช้
แล้วก็เทียบกับทั่วโลกแล้วตัวเลขอัตราการติดเชื้อที่ช่องท้องต่างๆเราน้อยกว่าเกือบเท่าตัวก่อนการติดเชื้อ และวิธีนี้ชาวบ้านคนไข้โดยเฉพาะคนไข้ทางภาคอีสานจะนิยมมากขึ้นเรื่อยๆบางคนจะให้เปลี่ยนมาวิธีการฟอกเลือดเขาไม่เอานะเพราะว่ามันต้องเดินทางต้องอะไรต่าง
อนาคตจะมีโรงพยาบาลหลักสังกัดเข้าร่วมเป็นเครือข่ายบริการล้างไตผ่านช่องท้องเกือบ 200 แห่งทั่วประเทศ ตามจำนวนผู้ป่วยที่นิยมวิธีนี้มากขึ้น นฤมล อมรปาน สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน